ก่อนอื่นก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV ช่อง YouTube ที่เต็มไปด้วยความบันเทิง และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ Pz TV Channel YouTube ที่เต็มไปด้วยความบันเทิงวันนี้คือ ผมวันนี้ก็วันอังคารนะครับ ผมวันนี้ก็เลิกเที่ยงเลิกเที่ยงรู้สึกว่าวันนี้จะมีงานเกษียณจัดเตรียมงานเกษียณคุณครูที่โรงเรียน แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าจะได้เลิกก่อนนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยถือโอกาสนี้มาทำไดเดอร์ไมค์อีกรอบหนึ่งแต่ว่าผมจะทำเอาสักกี่ลูกดีเอ่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ผม คือวันนี้ผมจะมาจุดใส่สิ่งของนะครับทำเสร็จแล้วคือไปจุดใส่สิ่งของไม่รู้ว่าอะไรหนึ่งอย่าง เดี๋ยวไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยครับ แต่เป็นไดนาไมต์นะครับ รอบนี้แต่ประทัด มีท่านผู้ชมบอกว่าให้ทำคลิปเกี่ยวกับประทัดนะครับ ผมก็จะทำเรื่อยๆจนกว่าจะออกพรรษา ก็จะประมาณนั้นนะครับไปดูขั้นตอนกรรมวิธีการทำกันเลย ก่อนอื่นก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV ช่อง YouTube ที่เต็มไปด้วยความบันเทิง และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ อันดับแรกเราต้องมีประทัดก่อนนะครับท่านผู้ชมถึงจะทำได้ถ้าไม่มีประทัดลูกประทัดก็ทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมวันนี้แล้วก็มีกระดาษหนึ่งแผ่นสมุดหนึ่งเล่ม รู้สึกว่ามันจะเป็นสมุดของที่โรงเรียนของผมที่ผมเก็บมานะครับดูสิครับไม่รู้รูปสังอะไรก็มีหูเนี่ย โอ้ มีรถ CBR 650 อยู่ด้วยโอ้ใครมันช่างวาดเนี่ย สมุดใครก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะอ่านชื่อให้ฟังนะครับนี่คือ FC King Carbon เป็นสมุดของคนแถวบ้านผมเองนะครับชื่ออ้อยประชุมเหล็กนะครับผม King Carbon เดี๋ยวมึงดังแล้วมึงดังแล้วมึงดังแล้วชื่อนี้ผมเอ่ยชื่อเขาเขาก็ดังแล้วนะก็อย่าลืมด้วยนะครับผม King Carbon เกี่ยวอะไรวะไม่เกี่ยวกันเลยเราจะมาทำไดนาไมต์กัน นี่เอาฉีกสมุดออกมานะครับท่านผู้ชม เอากี่เล่มดีก็ไม่รู้เอากี่แผ่นก็ไม่รู้นะ เอาตามที่เราต้องการนะครับ นี่เอาสักประมาณนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ กระดาษอันเก่าก็ยังอยู่นะครับผมอันที่ผมทำไออันที่เหลืออู้พังหมดเลยครับ ช่างมันครับช่างหัวมันมันไม่นึ่งข้าวสุกินหรอกครับ วันนี้เราก็จะมารำกันนะครับรำไม่ใช่เล่นไม่ใช่เต้นรำนะครับผม เราจะมาทำกระดาษก็กระดาษเข้านะครับโดยต้องใช้เหล็กอะไรหรือเหล็กแท่งหรือปากแท่งปากกาอะไรก็ได้นะครับ ที่จะมารำ กระดาษเข้าให้มันเป็นกลมๆเนี่ย ไม่รู้จะเรียกอะไรนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะใช้ปากกาแทนนะครับผมไม่รู้ว่าเหล็กแท่งมันหายไปไหนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรียงกระดาษให้มันเป็น เรียบร้อยก่อนนะครับท่านผู้ชมให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยให้มันเป็นแผ่นเป็นแผ่นสวยๆจากนั้นก็อร่อย นี่พูดไปเรื่อย YouTube ช่วงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนติดตามนะครับ กดติดตามไว้นะครับใครที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้กดติดตามเอาไว้ อย่าดูเฉยๆครับผมเกลียดมากคนที่ดูช่องผมแล้วก็ไม่กดติดตามนะครับ ถ้าคุณใครที่ไม่กดติดตามคุณอาจได้แจกข้าวนะครับท่านผู้ชมคุณต้องกดติดตามเอาไว้ เดี๋ยวเราจะทำอันสั้นนะครับอันนี้มันยาวไป เดี๋ยวเราจะมาทำตัดกระดาษกันนะครับท่านผู้ชม ตัดให้ประมาณมาสักนี่ครึ่งนี่ครับผมก็จะเอาครึ่งนี่มาตรงนี้ก็พอแล้วนะไป หลังจากที่ตัดกระดาษไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็กระดาษเข้ากันเลยนะครับท่านผู้ชม เรียงให้สวยๆก่อนนะครับผม ความยาวความสั้นแล้วแต่เราชอบเลยครับแล้วแต่ใจชอบเลยท่านผู้ชม ไม่ใช่เต้นหน้าฮานนะครับผมคือห้ำกระดาษ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ นี่อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ จากนั้นก็เอายางมารัดกันนะครับท่านผู้ชมนี่ เอายางรัดกันนะครับ ดักหัวดักท้ายดักกลาง ให้มันแน่นๆนะครับ เอาอีกเส้นนะครับอีก2เส้นผมจะใช้ใส่ตรงกลางด้วยนะครับ ดักหัวดักท้ายดักกลาง นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็เสร็จนะครับผมสำหรับการทำกระบอกนะครับของไดนาไมต์ก็ เป็นประมาณนี้ คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็มีผู้ปกครองในการดูแลและก็ ช่วยทำนะครับสำหรับใครที่ขโมยปุ่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทำเองได้บรรลุนิติภาวะแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพ่อแม่ก็ได้นะครับก็ใช้ความรู้ความระวัง ของตัวเองก็ได้จากนั้นเราก็เอากระดาษมา รู้สึกว่ารูจะเล็กไปแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็พอใช้ได้อยู่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็เอาฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมที่จะยัดลงไปใน ไดนาไมต์นะครับผม จีกกระดาษครับจีกกระดาษ นี่นะครับเราก็ยัดใส่นะครับ แล้วก็ใช้ ด้ามปากกาตำเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตอนเราก็เข้าก็ ใช้ปากกานะครับเราก็ต้องใช้ปากกาเหมือนเดิม เพราะว่ารูมัน หลมปากกานะครับผม ถ้าใช้อย่างอื่นมันไม่หลม ก็อาจจะตำไม่ได้ก็เป็นได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับค่อยๆยัดเข้าไปก่อนนะครับ เอาไปเรื่อยๆจนกว่าจะ เต็มขึ้นมาข้างบนนะครับสักครึ่งหนึ่งก็ได้ ประมาณนี้ก็ได้นะ ให้กระดาษมันขึ้นประมาณนี้ก็ได้นะ แล้วแต่นะครับคือประทัดผมก็จะใส่เท่าที่ กระบอกไดนาไมต์มันรับได้นะครับ นะครับก็ผมก็ได้อัดกระดาษเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมก็เต็มเปี่ยงนะครับผมก็จะขึ้นมาประมาณตรงนี้นะครับผมคือ ผมไม่เอาเยอะหรอกครับเพราะว่า ผมไม่ใส่กระดาษเยอะเพราะว่ารูมันเล็กนะครับผม แล้วก็ปริมาณของดินปืนมันก็จะ ใส่ไปไม่กี่ลูกมันก็จะเต็มไวอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเล็กไงครับ อาจจะเข้าใจเนาะกระดาษยัดเข้าไปไม่เยอะ นี่ กระดาษก็อยู่ประมาณนี้ ผมจะใส่ดินปืนประมาณนี้ขึ้นมาถึงประมาณนี้ก็ได้นะ แต่รูมันเล็กไงครับก็เลยไม่อัดกระดาษเยอะ ทีนี้ก็มา เอาดินปืนกันนะครับท่านผู้ชมจาก ลูกประทัดฟุตบอลของเรา เอาละครับผมก็จะลองกรอกไปก่อนหลังจากที่ผมแกะได้5ลูกนะครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับประมาณปริมาณของดินปืนของเราก็นี่นะครับแล้วก็ตัวของบอดี้ไดนาไมต์นะครับผมแล้วก็จะกรอกเข้าไปกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับหวังว่าคลิปนี้จะไม่ติดเหลืองอีกนะครับคลิปที่แล้วที่ผมทำไดนาไมต์อ่ะ คนดูก็จะประมาณ 1,300 แล้วนะแต่ว่าติดเหลืองโอ้โหให้ตายเถอะ ไปเราลองกรอกเข้าไปนะครับ ระวังด้วยนะ ระวังมันหก เฮ้ยทำไมดินปืนมาเต็มเร็วจังวะ อ๋อ ผมต้องเคาะลงนะครับมันไม่ลงพอดีแบบว่าดินปืนมันไม่ มันไม่เข้ากันนะครับมันแบบว่ายังไม่ทั่วนะครับยังไงล่ะ มันยังไม่สม่ำเสมอครับข้างล่าง ดีครับ เห็นไหมมันย้อนแสงว่ะ นี่ดินปืนก็จะเห็นอยู่นะครับเป็นริมๆอยู่ข้างล่างเนี่ย คือแบบว่าดินปืนสลับครั้งนี้ก็พอแล้วนะครับผม คือแบบว่ามันเหลือแล้วครับผมคือกระบอกมันเล็กไปครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา ดินปืนที่เหลืออ่ะ เอาดินปืนที่เหลืออ่ะกรอกใส่ใน ลูกบอลอีกครั้งนะครับผมว่ามัน จะดังสักขนาดไหนนะครับถ้าเอาแบบว่าเอาดินปืนมารวมกันในประทัดลูกเดียวอ่ะ เดี๋ยวจะลองไปจุดพร้อมๆกันกับไดนาไมต์ตัวนี้เลย เอาไว้ก่อน ดินปืนก็เก็บไว้ก่อนนะ นี่เราก็มาทำการใส่ไส้กันเลยนะครับท่านผู้ชม เราก็เอาอันใดอันหนึ่งไส้อันใดอันหนึ่งนะครับตรงนี้เอามา ผมจะเลือกเอาอันที่ยาวที่สุดนะครับ แล้วก็จะมาถอดเอาไส้ของมันเลยครับ รู้สึกว่าครั้งนี้จะทำไส้มาสั้นมากครับแต่ละอัน นี่ เอาใส่ครับไส้ก็จะเอาเผื่อยาวๆไว้หน่อยนะครับ จะได้ปลอดภัยครับเวลาเราเล่น แล้วก็สีกระดาษมาเหมือนเดิม ยัดปิดหัวครับ ปิดปากมัน นี่เรียบร้อยครับเสร็จที่เรียบร้อยครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ป่ะเราก็จะไปทดลองการจุดกันนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็ได้เอา ประทัดมาที่เรียบร้อยแล้วก็ ไดนาไมต์ที่ผมอัดเมื่อกี้แล้วก็ประทัดที่ผมเหลือจากดินปืนที่ผม กรอกใส่ประทัดได้หมดแล้วก็กรอกกลับไปในที่ลูกบอลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเอามาจุดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็อุปกรณ์ของเราที่จะจุดใส่นะครับ นี่ก็จะเป็น ท่อไอเสียของรถผมนะครับรถเทน่าของผมแล้วก็ กระป๋องน้ำมัน2ที จะจุดอันไหนใส่อันไหนดีว่า เดี๋ยวผม จะจุดไดนาไมต์ใส่ท่อดีกว่าครับ จุดไดนาไมต์ใส่ท่อ แล้วก็เอาลูกบอลเนี่ยจุดใส่กระป๋องน้ำมัน2ทีกันครับท่านผู้ชม ไปลองทดลองการจุดกันเลยนะครับผม นะครับผมก็จะจุด ประทัดใส่ไม่ใช่สิ ผมจะจุดไดนาไมต์นะครับ ใส่ ท่อไอเสียก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ก่อนที่ผมจะจุดประทัดที่ผมเอามานะครับ นี่ผมก็จะยัดลงไปตรงนี้นะครับ อย่าตกลงไปนะเว้ยอย่าเพิ่งตกนะเว้ย นี่ผมจะยัดไปครึ่งหนึ่งก็พอแล้ว พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ สุดยอดไปเลย ว้าวท่านผู้ชม ดูสิครับกระดาษเกลื่อนเลยป๊อด ดู โอ้ให้ตายเหอะท่านซาร่าโอ้โหรู้สึกว่าผมก็จะอัดมาแน่นอยู่พอสมควรนะครับ กระดาษเนี่ย กระจายเลยนะครับ กระดาษเนี่ยกระจายนองพื้นเลย นี่ถ้าใครที่อัดไม่แน่น กระดาษมันก็ไม่กระจายขนาดนี้หรอกครับ เดี๋ยวดูจะดูสภาพท่อครับเป็นยังไง ว้าว โอ้ ดูสิครับมีกระดาษตกค้างอยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยวจะเขี่ยออกมาดูนะ อู้มีเศษกระดาษตกเข้าไปในนี้ด้วยโอ้โหท่อของเรารู้สึกว่าท่อของเราจะอั้นนะครับ ไม่เป็นไรถ้าจะเอากระดาษออกก็คือ มีวิธีเดียวที่จะเอากระดาษออกมาไล่ก็คือเอาเผาท่อนะครับท่านผู้ชม ถ้ากระดาษที่มันตกค้างอยู่ด้านใน เผาท่อ รู้สึกว่ามันจะสูดนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ เพราะว่าผมอัดไส้มันแน่นไปครับ โอ้โหควันขโมงเลยครับ เดี๋ยวลองเทออกดูสิ มีเขม่าอะไรไหมมีกระดาษอยู่นะครับ กระดาษที่ระเบิดไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะ ก็จะเป็นผลอันที่ที่น่าพอใจนะครับสำหรับไดนาไมต์อันนี้ พอใจเป็นอย่างยิ่งโอ้โหมีควันลอยออกมาด้วยครับทูม Smoke weed every day เอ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 เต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 ทุยมันก็พูดไปเรื่อย <laughs> โอ้โหควันควันควัน นี่ ป่ะเดี๋ยวเรารอเลยเราไปลองจุดใส่ กระป๋องน้ำมัน2ทีกันนะครับ ว่าประทัดที่ผม เหลือจากดินปืนที่เหลือจากกรอกไดนาไมต์แต่เอามากรอกใส่ประทัดลูกละ1 บาทคืนเหมือนเดิม เสียงมันจะแตกต่างจากอันลูกที่เขาประกอบมาจากโรงงานหรือไม่ป่ะ ไปลองกันนะครับ นี่นะครับมาต่อกันที่กระป๋องน้ำมัน2ทีกันนะครับ ท่านผู้ชมคือผมจะเอาไดนาไมต์ไม่ใช่มันคือลูกบอลนะครับที่ผม เหลือจาก ดินปืนมันเหลือจากการทำไดนาไมต์ผมก็จะไปยัดใส่โอ้ยังมีกลิ่นน้ำมัน2ทีอยู่เลยครับท่านผู้ชม จุดกันเลยครับอุ้ยสีไงทอง กระเด็นเลย ว้าวระเบิดแรงมากครับท่านผู้ชม มันกระเด็นไปนู่นเลยนะครับผมไปดูกัน กระป๋องของเรา จีกกันเลยครับ โอ้ย มูลอำยับเลยครับ โอ้ สภาพครับดูสภาพโอ้โหให้ตายครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมได้กลิ่นน้ำมัน2ทีก็แหละครับคราบน้ำมันที่มันอยู่ในนี้มันก็ระเบิดออกมาด้วยนะครับ ก็ได้กลิ่นควันมันออกมาด้วย ได้กลิ่น2ทีหอมมากเลยครับเมื่อกี้ อย่างเฟี้ยวอ่ะ ใครบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะทิ้งไป นี่ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับสำหรับการทดลองนี้ เป็นที่น่าภาคภูมิใจมากเลยทีเดียวก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV Channel YouTube ที่เต็มไปด้วยความบันเทิง เมื่อยปอดวะเมื่อยปอดเว่าไรเมื่อยปอดเศร้าเถาะ กดติดตามนะครับกดติดตามมาไว้นะครับช่อง YouTube ของผมนี่เฮ็ดว่าไรปีไรศาสตร์และบ่ดังเทียครับลุงพลดังสันเขาซื่อก็ดังว่าสันปุ้ย เอ้าไผบ่กดติดตามช่องผมอาจได้แจกเขาก็ได้ครับผู้ชมไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ